ขับไล่รัฐบาลทรราชที่มีนางยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นผิดไปแล้ววันนี้เราทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วว่าบุคคลคนนี้ไม่สมควรที่จะอยู่ในประเทศเบียนราชของประเทศไทยอีกต่อไปแล้วครับ พี่น้องชาวหาดใหญ่ผู้รักชาติปกป้องแผ่นดินทั้งหลาย พี่น้อง ต้องออกมาพี่น้องวันนี้เศรษฐกิจเมืองหาดใหญ่ถูกระบอบทักษิณทำลายเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่านิ่งเฉย สมควรแล้วครับ
ขออนุญาตจริงๆขออนุญาตพี่น้องจริงๆนักศึกษาหนุ่มๆทั้งนั้น รถแต่ ขอโทษขอโทษไม่เป็นไร เดินเพื่อ
จะมีนักศึกษา จะมีนักศึกษาคอย ถนนคอนกลีเต่าเฮ้ยไม่ใช่สิคอนกรีตจะเป็นจังหวัดประติศาสตร์อีกจังหวัดหนึ่ง ตัวเอง ขอเสียงโห่ร้องดังๆหน่อยเร็ว เอาสะบัดธงสะบัดธง ยิ่งลักษณ์ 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 ไปตายซะไป
นี่เอาไว้พี่น้อง
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดปรบมือให้กับ
นกวีน้อย
เจ้านะเทศกิจ เทศกิจนะครับ
และพี่น้องไม่ต้องกลัวเพราะนี่เป็นการ พี่น้องช่วยโอ้หน่อยพี่น้อง เราต้องการคืนอำนาจอธิปไตยแค่นั้นเอง นี่พี่น้องต้องภูมิใจ ว่าครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติปกป้องชาติรักษาแผ่นดินปรบมือให้กับพี่น้องหน่อย
น้องๆที่ถือกล่องบริจาค ได้ยินเสียงนี้แล้ว พี่น้องคนไหนมีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือนักศึกษาบริจาคตรงนี้ได้ ข้างหน้าพี่น้องครับยังมีพื้นที่กันพี่น้อง เราไม่ใช่คนอื่นคนไกลกัน